อรไทยทำไมยังไม่กลับบ้านอีก
คุณพ่อยังไม่มารับค่ะครู
ทำไมคุณพ่อมารับช้าจังงั้นก็เล่นรอแถวนี้แหละ อย่าออกไปเล่นข้างนอกนะ
ได้ค่ะครู เอาการบ้านขึ้นมาทำรอพ่อดีกว่า2บวก2เท่ากับอะไรนะ1 2 3 4ได้4นี่เอง เย้ โทรหาพ่อดีกว่า พ่อถึงไหนแล้วนะ ทำไมพ่อไม่รับสายอ่ะ เฮ้ย มีรถมา อ้าว ไม่ใช่รถพ่อเรานี่นา
เอาอะไรมาเปิดยาก เปิดวันละ 17,600 ล้านขวดก็ยังไหว
โอ้เปิดไม่ได้อ่ะ เล็บเจลพังหมดเลยเจ็บอ่ะ
ตัวเองทำไมต้องทำเจ็บขนาดนี้ ดูมือสิ อุ้ยแดงหมดเลยเนี่ย ต่อจากนี้ไปเขาจะเปิดขวดน้ำให้ตัวเองทุกครั้งเลยนะคะ ตัวเองไม่ต้องเปิดขวดน้ำเองแล้วนะ นี่ครับตัวเอง
ให้ผมไปส่งไหมครับ
วันนี้หนูไม่นั่งวินค่ะพี่
ผมไม่ใช่วินมอไซค์ ผมเรียนอยู่โรงเรียนช่างแถวนี้ เห็นเธอน่ารักดีก็เลยอยากจะไปส่งนะ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคะ แต่ดูจากสภาพรถแล้วน่าจะขาดการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม โอกาสที่จะเกิดการชำรุดระหว่างทางมีสูงค่ะ
รถเราอาจจะเก่า แต่แรงรถเรามันไม่เคยตกนะครับ
แต่ถ้าเครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป โดยที่ระบบหล่อเย็น หรือระบบส่งกำลังไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ก็อาจจะเกิดการ overheating ได้นะคะ
โห เก่งมาก เราชอบคนฉลาดพอดีเลยอะแล้วเธอมีแฟนยังครับ
ยังไม่มี เพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ การมีปฏิสัมพันธ์เชิงโรแมนติกอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือและคะแนนสอบได้
เราอยากมีแฟนเป็นหมอพอดีเลยอะงั้นมารักษาเราหน่อยดี พอดีเราเป็นโรคไตหาหัวจาง ตามหาหัวใจ
ตามหาหัวใจเหรอ แปลกจัง ปกติหัวใจมนุษย์จะอยู่ข้างในทรวงอก
ก็หัวใจเรามันไปอยู่กับเธอแล้วไงครับ
ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะ คนเราถ้าไม่มีหัวใจก็จะเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีนะ
งั้นเรารีบไปก่อนนะ
ไปโรงพยาบาลใช่ไหม ขอให้ปลอดภัยนะ
เปล่า ไปจากเธอเนี่ย ไม่จีบละ เหนื่อยหน้าตาน่ารักแต่พูดไม่รู้เรื่อง
ฮะ
หน้าวอกมากรองพื้นผิดเบอร์นะคะ ฟันก็ดำกินของเซ่นไหว้เสร็จก็รีบแปรงฟันหน่อยเนาะเหม็นปากที่คนเขาสะดุ้งเขาสะดุ้งกลิ่นปากเธอค่ะเขาไม่ได้กลัวเนาะ และชุดนี่เห็นใส่แต่ผ้าดิบ taste แย่มากรับไม่ได้หัดใส่เสื้อ baby tee กางเกงยีนเอวต่ำแบบเด็กสยามบ้างเนาะหุบปากแกมันน่ารำคาญฉันจะสิงร่างแกแล้วกินเครื่องในแกให้หมดไปร่างนี้ฉันทุ่มเงินมาตั้งหลายแสนทั้งฉีดหน้าทำเล็บต่อขนตากินคลีนจ้างเทรนเนอร์มาสอนออกกำลังกายแกไม่คู่ควรกับร่างไฮโซแบบฉันหรอกยะโอ๊ยแกจะเล็ดหน้าแกก็วอกไม่แพ้ฉันหรอกนี่แต่งหน้าหรือเอาปูนซีเมนต์มาโบกวะและที่ฉันกินของเซ่นไหว้อย่างน้อยก็เป็นของจริงที่คนถวายกันไม่ใช่กินแต่ของปลอมเหมือนแกกินแต่คอลลาเจนที่โฆษณาหลอกๆกินแต่ผักออร์แกนิกแต่จริงๆแอบฉีดยาไล่แมลงแล้วจะมาอวดว่าดีกว่าฉันตรงไหนวะคนอย่างแกไม่มีผีตนไหนอยากสิงหรอกปลอมเลือก
แม่จ๋าหนูโดนผีด่าแม่มาด่ามันให้หน่อยสงสารรับไม่ได้
ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันไหมที่รัก
อุ้ยเขาอยากไปมากเลยอะแต่ค่าใช้จ่ายมัน Stop เขาออกให้หมดจากคุณสามีสุดที่รัก สายเปย์จังเลยเมียใครเนี่ย ไปเมื่อไหร่ดีจ๊ะที่รัก สัปดาห์หน้าจัดกระเป๋าไว้เลยนะ เขา plan หมดแล้ว สัปดาห์หน้าโรงเรียนผมจะมีพิธีมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนที่ยากไร้ 50 คน เขารับปากไปแล้วว่าจะต้องหาทุนการศึกษามาให้เด็กๆให้ได้ ตอนนี้ยังขาดอีก 200,000 น่ะ ก็ให้รองผอ.จัดการแทนสิคะ มีตั้งสองคน ไม่ได้ เขาเป็นคนริเริ่มโครงการนี้ เขาติดต่อผู้มีจิตศรัทธาด้วยตัวเอง เขาไปเยี่ยมบ้านเด็กทีละคน บางคนเดินเท้ามาโรงเรียน 5 กิโลเมตร พ่อแม่เด็กฝากความหวังไว้กับเขานะ
แล้วเมียคนนี้ล่ะคะ เมียที่แต่งงานกันมา 15 ปี เมียที่เก็บเงินมาตั้งนานเพื่อทริปนี้ เมียที่ plan ทริปมา 3 เดือนเต็มๆเลยนะคะ
เขาอยากไปกับตัวเองจริงๆนะ แต่เขาก็ต้องรับผิดชอบอนาคตของเด็กๆด้วย
แล้วความรับผิดชอบกับเมียล่ะคะ ทิ้งไว้ที่ไหน
ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเด็กพวกนี้ไม่มีทุนอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนต่อเลยนะ อนาคตพวกเขาจะเป็นยังไง
แล้วอนาคตของเราล่ะคะ เราแก่ขึ้นทุกวันนะตัวเอง อีกไม่นานเราก็จะต้องใช้ไม้เท้าเดินแล้ว จะไปเที่ยวก็ไปไม่ไหวแล้ว
ไปปีหน้าได้มุ้ย เขาขอช่วยเด็กๆก่อน
ทุนการศึกษาขาดไป 200,000 บาทใช่ไหม เขาออกให้เอง ตัวเองอยากได้เพิ่มเท่าไหร่เขาช่วยเต็มที่เลย แล้วเราก็ไปเที่ยวกันตามแผน เขาอยากเห็นตัวเองได้พักบ้าง ส่วนพิธีมอบทุนก็เลื่อนออกไปอีก 2 สัปดาห์ซะนะ
เขารับไว้ไม่ได้หรอก เก็บไว้เถอะ มันไม่
ไม่ต้องพูด เขาบอกว่าจะให้ก็คือให้ เงินน่ะ ไม่ตุยก็หาใหม่ได้ จบ ห้ามเถียง
ตัวเองนี่สุดยอดจริงๆเลย เขาไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย
จอดหน้าเลยพี่ นี่ นี่ ตรงใต้สะพานนี่ นี่ ตรงนี้เลย จอดเลย เออ โทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ จะออก ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเปิดสมุดขึ้นมา วันนี้จะให้จดการบ้านลงสมุด 100 หน้า เด็กสมัยนี้มัวแต่พิมพ์มากกว่าเขียน ภาษาไทยถึงได้วิบัติกันไปหมดไง กลับมาฝึกเขียนมือกันซะบ้าง เอาให้มือหงิกกันไปเลย นิสิตจะเขียนเลคเชอร์ให้เมื่อยมือทำไม ใน PowerPoint ก็มี เดี๋ยวอาจารย์โพสต์ไฟล์ลงในกลุ่มให้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาจด ใครอยากทบทวนก็ไปเปิดไฟล์อ่านได้ตลอดเลยนะลูก
เฮ้ย เช้าวันจันทร์อีกแล้ว นักเรียนทุกคนห้ามเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น TikTok เด็ดขาด
โอ้
โดยที่ไม่มีครู มา ครูอยากเต้นคาถานารูโตะ อาบุจัมบะ อาบุจัมบะ
ครูขา มีคนตบกันที่โรงรถค่ะ
จริงปะ เดี๋ยวครูมานะทุกคน
ครูขา โจทย์คณิตข้อนี้ทำไงเหรอคะ
ใช้เครื่องคิดเลขสิจ๊ะ มีแอปอยู่ในโทรศัพท์ไม่ใช่หรอ
โอ้ ใช้ได้เหรอคะ
แก ได้ยินว่ายายอรไทยไปแย่งแฟนรุ่นพี่ ม.6 มาเว้ย อุ้ย ครู หยุดทำไม ไหนเมาส์ต่อ สรุปโดนตบปะ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 โมงเย็นแล้ว เลิกเรียนจ้า ครูรีบกลับไปเล่น Roblox ก่อน
นี่ครูวาสนาบังคับให้หลีดสีชมพูไปพังโชว์สีม่วง เพื่อให้ผมเห็นใจหลีดสีม่วงที่ครูคุมอยู่สินะทำไมถึงทำอะไรไร้จรรยาบรรณแบบนี้ล่ะครับ ใช่ค่ะท่านวาสนาจงใจพังโชว์สีม่วงค่ะ แล้วก็จงใจใช้หลีดสีชมพูให้เป็นคนไปทำพังด้วยค่ะท่าน เอ้ายอมรับง่ายๆเลยเหรอ นึกว่าจะแถมากกว่านี้ หลีดสีม่วงต่อให้ซ้อมหนักยังไงก็ปังไม่เท่าหลีดสีชมพูอยู่ดีค่ะ วาสนาก็เลยวางแผนให้โชว์พังไปเลย สร้างซีนไหมล่ะคะ ผู้คนก็จะได้จดจำโชว์ที่ถูกทำลาย และพวกเขาก็จะสงสารสีม่วง ไม่งั้นถ้าปล่อยให้โชว์สีม่วงจบแบบสมบูรณ์ บอกเลยว่าอ่อมแน่นอนค่ะ คุณยอมรับว่าทำลายทรัพย์สินและใช้เด็กเป็นเครื่องมือแบบผิดจรรยาบรรณเหตุผลคือเพื่อสร้างซีนให้สีตัวเองเนี่ยนะ ใช่ค่ะท่าน แล้วมันก็ได้ผลแล้วค่ะ ตอนนี้แฮชแท็กเกี่ยวกับกีฬาสีโรงเรียนเราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแล้ว วาสนาคู่ควรกับตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ไหมล่ะคะ เพราะวาสนาทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำค่ะท่าน คุณพูดถูกทุกอย่างครับ ครูวาสนา คุณฉลาดและผลงานของคุณก็เป็นที่พูดถึงจริงๆ งั้นพรุ่งนี้เช้ารบกวนครูวาสนามาขึ้นหน้าเสาธงกับผมนะครับ ผมมีอะไรเล็กๆน้อยๆจะขอบคุณและชื่นชมครูวาสนาครับ ขอบคุณผอ.ที่เห็นใจวาสนานะคะ นักเรียนและคณะครูทุกท่านครับ วันนี้ผมขอมอบรางวัลพิเศษให้ครูวาสนาครับ ในเมื่อครูวาสนาได้สร้างกระแสของงานกีฬาสีได้อย่างยอดเยี่ยม ผมจึงตัดสินใจมอบหมายหน้าที่ใหม่ให้กับครูวาสนาครับทุกคน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ครูวาสนาจะถูกลดขั้นเงินเดือนสูงสุด และถูกปลดจากตำแหน่งหัวหน้าคณะครูสีม่วง และตำแหน่งใหม่ที่ครูวาสนาจะได้รับก็คือ ครูชำนาญการพิเศษด้านการทำความสะอาดและจัดเก็บอุปกรณ์กีฬาสีครับ หน้าที่ของครูวาสนาคือการซ่อมแซมฉากของหลีดสีม่วงที่ถูกทำลายให้กลับมาสมบูรณ์ และต้องทำความสะอาดและจัดเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดของงานกีฬาสีที่เพิ่งจบไปเพียงคนเดียว ขอให้สนุกกับการจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบฉากงานกีฬาสีนะครับครูวาสนา
เย้เลิกเรียนแล้วรีบไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า พี่หนูลงอนุสาวรีย์ค่ะ
รีบขึ้นเลยคนสวยไม่จอดนานจ่ายมา8 บาท
หนูลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
ขึ้นมาเลยหนูชักช้า
ก่อนอื่นหนูขอเรียนแจ้งพี่กระเป๋ารถเมล์ว่าการจอดรถเมล์ห่างจากป้ายโดยสารเกินกว่าระยะที่กำหนดไว้ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารที่ต้องเดินลงไปบนผิวการจราจรโดยตรง
รีบขึ้นมาเลยบ่นอยู่ได้
และรถเมล์คันนี้ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานถึง 25% ค่ะ ซึ่งส่งผลเสียต่อคุณภาพอากาศและสุขภาพของประชาชนในระยะยาวค่ะ
รถมันเก่าก็งี้แหละ จะจุกจิกอะไรนักหนา ถ้าจะนั่งก็จ่ายมา8 บาท
และหนูก็สังเกตเห็นว่าพี่คนขับกำลังใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่ขับขี่นะคะ การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดกฎจราจรอย่างร้ายแรง และเพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงขึ้นถึง 4 เท่า
โอ๊ย ไปนั่งเงียบ
และอีกประเด็นคือความเร็วเฉลี่ยในการขับขี่ตอนนี้อยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเกินกว่าอัตราที่กำหนดในเขตชุมชน อันจะส่งผลให้แรงกระทำต่อร่างกายผู้โดยสารเพิ่มขึ้น และอาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บในกรณีฉุกเฉินได้นะคะ
ประสาทจะกิน น้องลงไปตรงนี้เลย รถเก่าๆ มันไม่ดีสำหรับคนอย่างหนูหรอก คนอย่างหนูมันต้องนั่งเฟอร์รารี่โน่น ไป
อ้าว หนูแค่อยากแนะนำข้อมูลที่ถูกต้อง และอยากให้พี่ๆ ปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้นแท้ๆ
ใครให้เธอนั่งบนเก้าอี้ ไม่ให้นั่งเก้าอี้แล้วจะให้นั่งโต๊ะเหรอคะ หรือจะให้นั่งตักคุณแม่อบอุ่นเลยล่ะ คำพูดคำจา แม่ไม่เคยสั่งเคยสอนให้ลูกพูดแบบนี้เลยนะ ลงไปนั่งกับพื้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ห้ามนั่งขัดสมาธิ โอ๊ย เรื่องมาก แล้วแบบนี้พอใจยังคะ นี่ลูกทำอะไร เป็นกุลสตรีไทยจะมานั่งแหวกขาแบบนี้ไม่ได้ คุณแม่บอกว่าห้ามนั่งขัดสมาธิ แต่ไม่ได้บอกว่าให้นั่งท่าไหนนี่คะ หนูก็แค่ improve ตามสถานการณ์ค่ะ นั่งพับเพียบเดี๋ยวนี้ โอ๊ย เรื่องมาก ถ้านั่งบนพื้นก็ต้องนั่งพับเพียบเท่านั้น สอนมาตั้งแต่เด็กไม่รู้จักจำ ไปเรียนต่างประเทศมากลับมาก็เป็นแบบนี้สินะ
แต่คุณหญิงแม่ก็นั่งบนเก้าอี้นี่คะ ทำไมไม่นั่งพับเพียบบนพื้นบ้างล่ะคะ
สองมาตรฐานนะคุณหญิงแม่ แม่มีอะไรให้ลูกดู
อะไรคะ
นี่คือบิลที่ลูกเรียนต่างประเทศ รวมๆ แล้วปีละ 8 ล้านบาท นี่ยังไม่รวมค่าครองชีพนะ ส่วนนี่เป็น statement รายงานว่าเดือนที่แล้วลูกรูดบัตรไป 500,000 เพื่อซื้อชาแนล แต่ลูกบอกแม่ว่าเก็บเงินซื้อเองนี่นา
คุณหญิงแม่ หนู
เลือกเอานะลูก จะนั่งพับเพียบตามกฎของแม่ต่อไป พร้อมได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง หรือจะออกไปอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตแบบอิสระที่ลูกชอบ อันนี้หนังสือสอนมารยาทสตรีไทย 500 หน้า ไป อ่านให้จบภายใน 1 สัปดาห์ แล้วมาสอบปากเปล่ากับแม่นะลูกรัก ถ้าไม่ผ่านบัตรเครดิตหายจ้ะ อ้อ ลืมบอก ห้ามเปลี่ยนท่านั่งนะ แม่จะกลับมาเช็คในอีก 2 ชั่วโมง
<laughs> อย่าลืมไปโหวตให้ส้มซ่าให้ได้รางวัล TikTok Award ด้วยนะคะ ลิงก์โหวตอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลย ฝากกดโหวตให้ทุกวันเลยนะคะ
ใครไม่โหวตโดนวีนแน่
ทุกคน น้องสาวดิฉันบอกว่าแอบชอบรุ่นพี่คนนึง เขาชอบเล่นบาสแล้วก็เป็นหนุ่มหน้าตี๋ กูมองเข้าไปในสนามบาสหน้าตี๋หมดเลย อีดอก น้องกูชอบคนไหนวะ